ดูดิ สินค้าข้างในคือยังไม่มีปัญหาเลยนะ แต่ว่าเราก็ส่งต่อไม่ได้แล้ว อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะครับผมขนาด 250 กรัม แกะให้ดูห่อไปให้อย่างดีเลยนะครับ เป็นช็อกโกแลตร้านบ้านแม่นะครับผมขนาด 250 กรัม อันนี้น่าจะเป็นแบบ original นะครับผม 500 กรัม 2 ถุง นะอันนี้น่าจะเป็นเนย 500 กรัม เป็นเนย original นะครับผมจะแกะ bubble ไปดู ขนาด 500 กรัมนะครับผมราคา 90 บาทตัวนี้ ถ้าเพื่อนเห็นคอนเทนต์แบบอุ้ยผมทาเนยนะครับ ก็คือเอาพวกเนยตีกลับนี้แหละ นี่ อันนี้จะเป็นตัวโลครึ่งนะครับผมจะได้ถุง1 กิโลแล้วก็500 กรัมไป กล่องสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเคตัวนี้เป็นตัวเนยน้ำตาลนะครับผม เพื่อนในน้ำตาลนะเวลาเหมือนแบบอุ้ยแตกเลย
สำหรับเพื่อนคนไหนที่สั่งตัวเนยน้ำตาลไปนะครับผมถ้าละลายแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะแช่ตู้เย็นน้องก็จะกลับมาเซ็ตตัวเหมือนเดิมเลย